หลากรสเรียงเรื่องราวเล่าเรื่องย่อ ล่าหัวใจมังกร Back From the Brink ผลงานแนวย้อนยุค เฟนตาซี เทพเซียน ลิขสิทธิ์ทางช่อง Youku บอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับมังกรบรรพกาลเจ้าของเกล็ดมังกร มีตำนานที่เล่ากันว่าเสื้อเกราะที่ทำจากเกล็ดมังกรจะอยู่เหนือกาลเวลา ผู้ที่สวมใส่จะกลายเป็นอมตะชน มังกรหนุ่มเทียนเย่า มีนิสัยเรียบง่าย เกลียดการแข่งแย่งชิงดี ความผิดเดียวของเขาคือเขาเป็นมังกร ความรักลึกซึ้งที่เทียนเย่าเคยมอบให้แก่สตรีผู้หนึ่ง ถูกตอบแทนด้วยการทรยศหักหลัง เขาถูกนางหักกระดูก เลาะทุกเส้นเอ็น แม้แต่เกล็ดบนร่างก็ถูกถอนจนหมดสิ้น เขารวบรวมกำลังเฮือกสุดท้าย โยนเกล็ดป้องหัวใจ ซึ่งเป็นเกล็ดชิ้นสำคัญที่สุดในร่างทิ้งไป ทำให้เสื้อเกราะเกล็ดมังกรของสตรีโหดเหี้ยมนางนั้นสร้างขึ้นไม่สำเร็จ จากวันนั้นมาใต้หล้านี้ก็ไม่เคยมีผู้ใดได้พบเห็นมังกรตัวเป็นๆอีก จนกระทั่ง 20 ปีต่อมา เมื่อหญิงสาวผู้หนึ่งปรากฏตัวขึ้น พร้อมกับพลังชีวิตอันน่าเหลือเชื่อ ข่าวลือเรื่องมังกรที่หายสาบสูญไปนานก็กระพือขึ้นมาอีกครั้ง เรื่องราวความรักระหว่างสตรีคนใหม่ เยี่ยนหุย และมังกรหนุ่มเทียนเย่า เยี่ยนหุย นางเป็นศิษย์หญิงของสำนักเฉินซิง หนึ่งในสามสำนักเซียนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในใต้หล้าณเวลานี้ นางถูกขับไล่ออกจากสำนักเพราะความซุกซนดื้อรั้นของตน ในขณะที่เทียนเย่าเป็นมังกรไฟอ่อนแอ ซึ่งมีอดีตอันลึกลับแฝงเร้น เทียนเย่าจึงได้แต่สิงกายอยู่ในร่างชายหนุ่มขี้โรค ณ หมู่บ้านชนบทแห่งหนึ่ง เขาช่างยากจน ไร้อาคมและมีพลังชีวิตเกือบเทียบเท่ามนุษย์ธรรมดาธรรมดา ใช้ชีวิตผ่านไปในแต่ละวัน เพียงเพื่อเฝ้ารอการแก้แค้น มังกรหนุ่มจะถูกหญิงสาวคนใหม่คนนี้หลอกใช้เช่นคราวก่อนหรือไม่ โชคชะตาใดที่นำพาให้ทั้งคู่ได้มารู้จักกัน ก็ต้องรอติดตามชมทาง Youku ซีรีส์ดัดแปลงมาจากนิยายชื่อเดียวกัน ล่าหัวใจมังกร ของนักเขียนชื่อดัง นามปากกาจิ๋วลู่เฟยเซียง นิยายมีฉบับแปลไทย 3 เล่มจบ นักแสดงนำ โฮ่วหมิงฮ่าวรับบทเทียนเย่า โจวเย่รับบทเยี่ยนหุย หยางหรงรับบทซูอิง หวังอี้หลุนรับบทไป๋เซ่าเซิง และเฉินซิงอวี่รับบทเซียนเกอ สามารถติดตามข่าวสาร การออกอากาศ และข่าวสารเพิ่มเติม ได้ทางช่อง Youku และ Official หลักของซีรีส์